ที่มองเห็นความทุกข์ คือร่างกายอันนี้ต้องแตกสลายไป ตัวผู้เห็นย่อมจะต้องมี การแตกสลายการมองเห็นนั้น ก็เหมือนกับไฟฉาย เมื่อเราฉายแสงออกไป ที่สำคัญที่สุดคือตัวไฟฉาย ตัวไฟฉายนั้น จึงจะ ตัวไฟฉายนั้นจึงจะชื่อว่าเป็นตัวต้นตระกูลหรือเรียกว่าเป็นตัวต้นทาง ถ้ามีไฟฉายอยู่แล้วจะส่องแสงสว่างเมื่อไรก็ได้ หรือ เมื่อเรา ที่จะมองพิจารณา เห็นร่างกาย ทุกส่วนเห็นความแก่ความตาย เราก็ต้องทวนกระแสจิตว่าใครเป็นผู้เห็น ผู้เห็นนั่นแหละเรียกว่าเป็นตัวต้นตระกูล หรือเรียกว่าถีติ